ดร.อานนท์ขุดปมอดีตสสส่งคนตะโกนในโรงหนังซัดกลับนิพิฏฐ์ไร้ราคารองหัวหน้าพรรคแต่สอบตกบานปลายจนคอการเมืองต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเมื่อด็อกเตอร์จากนิด้าหาญกล้าออกมาแฉพรรคเก่าแก่แบบรัวๆทำเอาหลายคนในพรรคนั่งไม่ติดต้องลุกขึ้นมาตอบโต้อย่างดุเดือดซึ่งเรื่องนี้คงต้องเกาะติดกันต่อไปจากเปิดโปงจับมือคนแดนไกลและพรรคคิดล้มล้างสถาบันตั้งรัฐบาลกลายมาเป็นเรื่องการเมืองเผ็ดร้อนยิ่งขึ้นทุกที โดยในวันที่ 16 เมษายน 2564 นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook โดยเป็นการตอบโต้อาจารย์อานนท์ว่า อานนท์ เธอคงคิดว่าเธอสำเร็จวิชาสถิติดูฟ้าดูดาวทำนายโชคชะตาได้เธอคงภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเธอโด่งดังจากการได้โต้เด็กทางทีวีแต่เรื่องนั้นปราชญ์มิได้สรรเสริญเธอหรอกเธอควรให้ความรู้กับเด็กมากกว่าที่จะใช้สถานะที่เหนือกว่าเข้าข่มเด็กเธอทำเหมือนผู้ใหญ่ที่ไล่เตะเด็กกลางตลาดสด มิใช่ชัยชนะของเธอหรอกแต่เป็นความพ่ายแพ้ของเธอต่างหากอานนท์เธอนี่แหละจะทำให้สถาบันนั้นพลอยหม่นหมองด้วยอวิชชาของเธอโดยการที่เธอสงวนความรักนั้นไว้เป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียวและเธอบังอาจกล่าวหาสำนักวิชาเก่าแก่สำนักหนึ่งว่ามิได้รักสถาบันหลักทั้งที่สำนักนี้อยู่ค้ำชูประเทศนี้มาตลอดและศิษย์สำนักนี้ยอมพลีชีวิตเพื่อสถาบันอันเป็นที่รักได้ทุกคน อานนท์เธอสร้างความแตกแยกสร้างความร้าวฉานโดยเหตุอันไม่สมควรเลยเธอทำเพราะกิเลสที่หมักหมมในกมลสันดานด้วยความอยากได้ใคร่ดีในชื่อเสียงและด้วยความมักใหญ่ใฝ่สูงของเธอบัดนี้เรารู้แล้วเธอคือนักโหนนู่นโหนนี่สุดท้ายเธอบังอาจโหนฟ้าและแบ่งแยกดินเราประจักษ์แล้วว่าเธอมิใช่ปราชญ์หรอกแต่เธอเป็นเปรตมากกว่าโทษของเธอเป็นมหันตโทษเธอจะถูกลงโทษจากองค์พระแม่ธรณีจงหยุดความอหังการของเธอเสียณบัดนี้หาไม่แล้วก็จงรอวันที่ธรณีสูบเธอลงสู่นรกขณะที่ในวันเดียวกันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิชญ์อาจารย์คณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงนายนิพิฏฐ์อย่างเผ็ดร้อนไม่แพ้กันว่าเรียนท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมผมอ่านที่ท่านเขียนถึงกระผมด้วยความอนาจใจในโวหารแบบพรรคประชาธิปัตย์บางส่วนซึ่งเก่งไปด้วยโวหารมากกว่าการกระทำพรรคนี้พูดเก่งผลิตแต่นักพูดและดีแต่พูดมากเกินไป จริงๆคนทำงานก็มีที่ทำงานอย่างเดียวไม่พูดมากเลยก็มีเช่นคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชผมไม่มั่นใจว่าท่านมีผลงานดีเด่นอะไรขนาดไหนขนาดที่ทำให้รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้สอบตกล้มคว่ำขมำไม่เป็นท่าการที่ผู้อาวุโสระดับรองหัวหน้าพรรคใช้โวหารระดับต่ำๆให้คนอื่นไปเป็นเปรตและหาว่าคนอื่นโหนสถาบันช่างไม่แตกต่างอะไรกับที่นายทไงสุวรรณทัศน์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ให้คนไปยืนตะโกนกลางโรงภาพยนตร์ว่าปรีดีฆ่า การที่ท่านออกมากล่าวหาว่าผมทำให้สถาบันตกต่ำและกล่าวว่าผมโหนสถาบันนั้นแสดงว่าท่านไม่มีอะไรที่จะกล่าวหาแล้วไม่มีอะไรที่จะตอบโต้แล้วและแปลว่าสิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์มากจนมีคนที่มีทัศนคติในทางตรงกันข้ามต้องออกมาเล่นงานผมกล่าวหาผมนี่ก็เป็นสิ่งที่ประจักษ์ชัดผมไม่คิดว่าตัวเองเป็นปราชญ์ไม่เคยยกหางตัวเองขนาดนั้นผมไม่เคยคิดว่าตัวเองนั้นเป็นปราชญ์ผมไม่ยกหางตัวเองขนาดท่านอดีตรัฐมนตรีสอบตกและเวลาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีในสมัยหนึ่งออกมากระฟัดกระเฟียดรุนแรง อย่างคนไร้วัฒนธรรมที่อกหักซ้ำแล้วซ้ำอีกตำแหน่งคงหอมหวานและเป็นที่ต้องการมากกระนั้นหรือครับท่าน ผมเรียกว่าท่าน ท่านเรียกผมว่าเปรตไม่เป็นไรเปรตจะอุทิศกุศลแผ่เมตตาให้ท่านนะครับกราบคารวะและขอบพระคุณเป็นอย่างสูงปล.ผมลืมเขียนไปว่าพรรคประชาธิปัตย์ควรหาคนทำงานให้เก่งทำงานให้เป็นและพูดให้น้อยชาวบ้านเขาเบื่อโวหารแล้วมันไม่มีสาระและไม่เกิดประโยชน์อะไรกับประเทศขออวยพรให้ท่านสอบผ่านในการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นไม่สอบตกซ้ำอีกเพื่อให้ท่านได้มีมูลค่าอะไรกับเขาบ้าง